แกล้ปืนใหญ่แต่ก่อนนี้เขาจะาใส่ยิงพวกเอ่อปืนจักปืนค้นเนาะตัวนี้เนาะอออันนี้คือปือประโยชนในระวางาพักพื้นดินอืมแต่ว่าขั้นจะเป็นตัวนี้ก็จะเป็นปืนแกป,ปืนก้นคือกันแต่ว่าอันนี้จะเป็นพวกยูเทิร์นเฮลิคอปเตอร์เนาะยิงลงมาเดี๋ยวตรงท่ามกับเฟื่อก่อนปะทีเอามารวบรวมเนี่ยเช็คดีๆหมดแล้วเป็นวะเช็คดีดีแล้วได้ันง่ไงเนาะเออผับได้อีกผับได้ผับได้อ๋อกรณีแบบพกผ้าเนาะพกผ้าไม่ละไม่ละผับได้ออันนี้ก็จะเป็นม้วนม้วนหอานนี้เน อาจจะเป็นมกเหล็กมกยางเนาะอันนีม้มกยางอันนี้ใส่มกยางจะหั่มฟุ้นกันฟุ้นแล้วมกเหล็กใส่กันลูกลูก,ลกปืนสบายทุกคนก็ต้อนรับเข้าสู่ส่องบลาหมืูล้วงนะสำหรับตอนนี้คุณเองก็พาทุกคนนอนมาท่องเที่ยวอยู่ที่เมืองงอยเครื่งหลวงหอบางซึ่งว่าเมืองแห่งนี้พวกเราก็เดินทางาจากอครื่องหลวงหอบางมาประมาณสามสิบโมงกว่าเนาะโดยระยะทางประมาณหนึ่งหอย 40กว่ากิโลเมตรแล้วก็สถานที่ที่กู้อยู่ปัจจุบันนี้เนาก็เป็นหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวข้องทางเมืองหงอย,ยก็คือ,อบ้านมันดาน,นั่นเองเนาะจะสังเกตเห็นอยู่ทางด้านล่างของกู้น,นี่ก็ถือว่าจะเป็นผู่ผ้าที่ซู้งสัน่นเพราะว่าอยู่ทางเมืองหงอยส่วนใหญ่จะมีความต้นเด่น เรื่องผูผ้าเนาะผูผ้าหินต่างๆเพราะวันในสมัยก่อนในเขตนี้ก็เคยเป็นเขตที่รีไยหรือว่าเป็นเขตในการกบดานของบรรดาเหล่านักทบทหารของเหล่าเนาะที่ได้มีการต่อสู้กู้ชาตในสมัยก่อนก็จะอาศัยในการรีอยู่ตามผูตามผ้าหรือว่าต่ำถ้ำต่างๆที่อยู่ในบริเวณเขตนี้ของนวลนั่นเองเนาะแต่วันนี้ก็จะพาทุกๆคนเนาะเข้าไปเยี่ยมชมเป็นเฮือนพิพิธภัณฑ์ที่พิเศษบอกเลยว่าสำหรับเฮือนบรรดานี้ก็เป็นหนึ่งในเฮือนในการท่องเที่ยวที่รวบรวมเกี่ยวกับเรื่องเหล่าประวัติศาสตร์แต่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับย่าง คนไปเบิ่งพร้อมกันเลยเนาะแต่สำหรับผ้าที่ได้แวะเข้ามาติดตามเวามสมซอง,ง,งบ่าวมือลง้มของกูดก็จะเลืมในการกดติดตามและก,การกดกระดิ่งเพื่อจ้งเตือนเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่างๆอยู่ที่ซองเนาะถ้าพร้อมแล้วไปเบิ่งพร้อมกันเลยป้ายเราทุกคนสำหรับตัวนี้ก็เองกับไดยางเข้ามาฮอดที เขตบริเวณเราเป็นบ้านมานดาเราจะ่าทีไปทีมาจะเป็นเพื่อได้นก็นจะมาให้ทุกๆคนได้มาครับโอ้โหเรื่องราวต่างๆแต่ต่างสังเกตเห็นเราทางเข้านี่เขาก็จะเห็นว่าส่วนหนึ่งเราก็จะเป็นเซตส,สิงเศษเลือดหรือว่าเป็นเซตเหล็กจักลูกระเบิดใหนสมัยก่อนเนาะคาดวันนี้น่จะเป็นตัวส่วนทางฝักนองข้องบุ่มบีในสมัยสงครามแต่ก่อนเนาะก็จะได้มีการรวบห่วมแล้วก็รวบรวมมาไว้อยู่ที่สถานที่แห่งนี้เนาะแต่ว่า บรรยากาศทางด้านไหนนจะมีอย่างไรที่น่าสนใจเนี๋ยกูจะพาทุกคนในางานเข้าไปเบ่งพร้อมกันเลยเนาะมาแลวทุกคนสํหรับวันนี้กูเองก็ได้มายืนอยู่กับทางคําเสื้ออุดมการเนาะการถือว่าเป็นเจ้าของนานในอยู่ในส่วนบ้านบับนดาน<บ>สังเกตเห็นทางด้านล่างบอกทุกคนเนาะสังเกตเห็นว่าทางด้านล่างนี่จะเต็มไปด้วยชิ้นส่วนของระเบิดเดี๋ยวเขาจะมาท่ามทั้งที่ไปที่มาเนาะ ที่ว่าพาให้กอเกิดเป็นบานบันดาล่างนี้เกิดขึ้นน่ะมีจนไปที่มาแต่เดียวจะให้คำเฟื้อมาให้ฟังกันเนาะอันนี้เอ่อเป็นซีอเอินว่าบ้านบันดาเนาะบ้านบันดาเป็นยังต้องเอินบ้านบันดาเนาะที่จริงบันดามันจักแม่เนาะแล้วมันจะมีให้มีหน้ามีอ่มีถ้ำเนาะอ่อะาไล่คนที่เกิดอยู่นั่นแล้วก็ หลังจากเกิดมาการนำไซซีเราเรื่องไฮเรื่องหน้านี่แหละหล้วก็กเขาก็ใหญ่ขึ้นหลังจากนั้นก็จะเป็่นแล้วรักกัน,นามจาจักแม่แหละเนาะเพราะว่าก็ใหญ่มาจักพ่อจักแม่เลยว่าไซซือบ้านบรรดาเพราะมันจะอันนี้คิดว่าในโอกาสในอนาคตมันจะใหญ่กว่านี้น,นะแต่ว่าตัวนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นโอเคเนาะ้ซนนซือบ้านบรรดา เราบ้านบันดาเราจะคอลเลคชันเกี่ยวกับพวกเศษระเบิดเนาะเพราะว่าแต่ก่อนนี้แถวนี้นี่เราจะทึกทิมระเบิดไล่ที่สุดอยู่ในแค่บริเวณนี้อยู่ในแค่บริเวณนี้แล้วก็อยู่เมืองน้ำบาคือกันเนาะอันนี้มันก็จะคอนเนคชันกับเมืองน้ำบาคตะกี้นะเพราะว่าตะกี้มันตามผู้เท่าเขาว่าบ่มีเมืองน้ำบาคเนาะมีแต่กี้น้บาคหลังจากนั้นก็คนชุมชนแล้วก็ไปอยู่ฮุนเดยแตกเสื้อแทกเสื้อแล้วก็เอินบ้านเมืองน้ำบาคเลยเนาะแต่ตะกี้ก็เอินเมืองงอยหลังจากนั้นตัวนี้จะเป็นเป็นภูมิิสสสััันนนทาาาและะะปรรวตตศ์คญเ ถ้าว่าเห่าบกเก็บไบนะมันจะบ่มีเลยนะ oh. แล้วข้าพเจ้าเลยว่ามีความคิดว่า,เ,าเก็บพวกเศษระเบิดตัวนี้ไว้ให้ได้ศึกษาแล้วให้ให้นักเขียนศึกษาหรือว่าพูดยากเหียนฮู้นะเกี oh. ่วยวกับประวัติศาสตร์เหาเาผ่านมามันเป็นแบบได้เนาะเาก็อันนี้อันนี้เลยเก็บห่วมๆม,มาไว้เกือบมาครบ สนิทเลยเนาะมันบอกคือในยานี้ก็จะเป็นเครื่องควบเป็นเป็นทางฝากนอกข้องบมบีอย่างนีเอออันนี้ห่างบมบีห่างบมบีใหญ่ใช่ไหมก่อนคือเห่าจะเห็นแหละเวลาโยนยังเหตุทิ้มลงไปก็จะแตกสะลงไปก็เลยยังกลัวกลัวจะสะส้มอันเป็นบรรดาสิ่งเสียเลือดข้องระเบ้อเนี่ยใส่เวลาโดนอ่านกันได้ในการสะส้มตัวนี้โอเคเนาะคือความคิดทำอิดนี้ก็เป็นไกด์เนาะ เป็นไกลมาได้เป็นโลกโกไก่ก่อนเนาะเป็นไก่แท้ๆมาก็เกือบๆสิบปีแต่เป็นโลกโกไก่มาก็เจ็ดแปดปีเพราะว่าบ้านเฮือ่นอยู่นี่มันเลยมีนักท่องเที่ยวเนาะนักท่องเที่ยวมาตะกี้เฮือ่นอยู่แคมน้ำเราบันนีฝรั่งมาแล้วก็เอาฝรั่งมือเที่ยวมือเที่ยวแล้วก็มือเห็นฝรัง่งเลยเก็บมาไว้เนาะเก็บมาไว้ที่ห้องอันอันั่นแห้องการแหละห้องการถั่วเนาะโลโกถั่วนะเก็บมาไว้เธอแ้น้อยสาสมสะสมเธอแน้อยเราไล่คนจะเห็นบันนีเราว่าเจ้าคือโบสร้างอันนั้นไม่ยังห้องวางแสดงขนาดน้อยบนแสดงเออห้องงงแสดข เลยเลยเริ่มมีความคิดประมาณเกือบสิบห้าปีแล้วที่ไปยักเห็ดตัวนี้ได้เลยว่าเก็บมาเทิรนแล้วน้อยเท่านั้นแล้วก็มาเป็นตัวนี้แสดงว่าเขาจุดเริ่มต้นแท้เรไในช่วงปีได้ตัวนี้จุดเริ่มต้นแท้ๆว่า,าปีส่งพันสิบซองปีส่งพันสิบซองปีส่งพันสิบซองที่ไปเห็นเนาะแล้วก็เข้าเจ้าบอกเอามาเก็บสะสมไว้อะนะสิบกว่าปีสิบซองปีแมน ก็สำหรับที่เฮาเห็นอยู่ในปัจจุบันน่ะมันแมนไม่มมย่งตัวนี้นะอยากให้เฟื่อบอกให้ฟังนึงอันนี้เป็นซอฟลูกปืนเนาะอ,อันนี้ซอฟลูกปืนคล้องลูกปืนใหญ่เขาเอ,อินนะหรือว่าคล้ายๆปตอยิงยุ่นนั่นแหละเนาะพวกยิงพวกเฮลิคอปเตอร์ยิงพวกแอร์ฟอร์ดพวกนั้นเนาะที่ยิงที่มาทิ้มระเบิดเนาะเขาการยิงสกัดกันไว้ประมาณนั้นอันนี้นะตัวนี้นี่ส่วนใหญ่ส่วนตัวนี้ได้เก็บมาแต่ทางได้นาะอันนี้บอกอันนี้ก็เก็บมาส่วนส่วนเที่ยวลงเที่ยวล่องพอบางเมืองงอยแล้วก็แถวน้าบเนี่แหละเพราะว่าาเเป็นบ้ำบ ให้ทุกคนเขา้าใจบางทีทางผู้ชมทางบ้านก็บอกเข้าใจนะว่าเอ้ยคือบันไดทางได้คือย่าบอจะซีนว่าในสม,มัยก่อนสม,มัยสงครามแต่ก่อนคืออยู่ทางฝั่งลาวเนาะก็ะจะมีขึ้นซื้อก็จริงแบบลบน้ำบากได้น้ำบากเช่นก็อยู่ในเขตบริเวณนี้แหละระ้ววางน้ำบ้าเมืองงอยแต่ก่อนนสมัยก่อนใช่ว่าจะมีบันลบน้ำบ้าเมืองงอยแล้กมมกวลก,อก,ก็อันนั้นไม่ยังสิงขว้างกั้นเหมือนต้องเนื้อก็เป็นสิงขว้างต้อเนื้อต่นั้นเส้นส่วนพภนีิกันในนวลก็จะมาจากส่วนนั้นแล้วตัวนี้นี่ไหมเนี่ยตัวนี้ตัวนี้จะเป็นลูกกระนงเคยเกระนงลูกกระนงลูกกระนงงงตั้บาิ คล้ายๆบาสุกาเนาะแต่ว่ามันจะน้อยกว่าบาสุกา,กาอันนี้จะว่าประตูนี้จะ D I Y จะเซตระเบิดมาเลยจะแล้วก็มันจะมีฟองเล็กอยู่ในเนาะมันจะมี D I Y เท่านันสาหรับอันนี้ก็จะเป็นประตูอ<ต>ันน<ต>ี้ะจะเป็นประตูเนาะอันนี้จะเป็น D I Y เนาะอันนั้นจะเป็นซอบซอบกระสุนหรือซอบลูกปืนเนาะแต่วันนี้เขื่อนบ็อกซ์เนาะภาษาอังขึ้นเขื่อนบลูตบ็อกซ์หรือว่าภาษาลาวงขว่าแกะลูกปืนแกะลูกปืนันก็จะมีซองแบบเนาะตัวนี้เขาจะเอืนของอเมริกา แต่ว่าถ้าว่ามันจะเป็นอันนี้จะเป็นข้องฝรั่งเนาะโอเลือนได้อีกใช่อันนี้จะเป็นข้องฝรั่งเนาะข้องฝรั่งก็สังเกตง่ายๆเลยได้ว่าอันข้องฝรั่งข้องของฝรั่งมันจะเป็นอ่ากับน้อยกว่าเห็นบอลหนิมันกองน้อยกว่าอันนี้กองใหญ่กว่าแล้วว่าในบางตัวเทิงอะไรเนี่ยตัวตัวเทิงจะเป็นข้องฝรั่งและตัวลุ่มก็จะเป็นข้องอเมริกาถือว่ารวมๆก็สซได้ซันนี้กับถือว่าซาเวลาสิบซองปีนะทุกคนสิบซองปีเดี๋ยวเข้าไปทางด้านในเข้าไปทางด้านในมาเลยมาเลย เอาละคนสลด์ตัวนี้กูตเองก็ได้เข้ามาทางด้านในนี่บอกเลยว่าเป็นจุดที่สู้รวมอุปกรณ์กันจี่วาอุปกรณ์กับว่าแม่นอนในสมนไส่งขามแต่ก่อนนี่อยู่ในนี่กับฮุสตกคิลประมาณอยู่ในชั้นระพุ่ส่งขามแต่แถวเนาะเพราะว่าจะสังเกตเห็นนิดหนึ่งที่มันรากหลายนะตั้งแต่และอันนี้จะเป็นเตาน้ำอ่าอันนี้บังน้ำข้าวกินเนาะบังน้ำอันนี้เพิ่นบิดงเนาะบิดงบิดงมันจะมีไลยรุ่นเนาะนี่เนาะอันนี้จะเป็นข้องไอ้น้องลาวลาวเวียดแล้วก็จีนไม่ยังนี่แหละแต่ว่าเขาจะเป็นข้องอ้เเนนนี่ยทุกคาะ เดี๋ยวแต่กองเขามาข้าวไกลๆอันนี้จะเป็นแบบยางฝรั่งเป็นยางเป็นยางเป็นยางแต่ว่าถ้าอันเป็นของอเมริกาค่ะตัวนี้เนาะอเมริกาก็จะเป็นสแตนเลสเป็นมิสแตนเลสเขาจะสลักซื้อ U S A ใส่ก็คือจะสังเกตเห็นนะบอกเลยว่าติกน้ำนีร่แห่งนะทุกคนอยู่ทางด้านในเนาะบอกเลยว่ากลับควรชิมรวมได้นี่กาอันนี้ก็จะเป็นตัวใหญ่เนาะอันนี้ก็จะเป็นกระปุกกระสุนใหญ่โอ้กระสุนใหญ่แต่ก่อนนี้เขาจะใช้ยิงพวกปืนจักปืนค้นเนาะตัวนี้เนาะอันนี้คือเปืนประโาชน ในระว่างพักพื้นดินแต่ว่าคัดจะเป็นตัวนี้ก็จะเป็นกืนปก๊กปืนกดคือกันแต่ว่าอันนี้จะเป็นพวกยูเทิร์นเฮลิคอปเตอร์นอยิงลงมาพวกนี้นะเขาจะอันนี้มีมีซื้อเสนอหกสิบซองเ,น mm NATO เอ็มเนโต้เนโต้จะเป็นกลุ่มข้องเนโต้กลุ่มนาโต้กลุ่มนาโต้เดี๋ยวตรงท่ามกับเฟื่องอก,ก่อนป่ะที่เอามารวบ,รวบเนี้ยเช็คดีๆหมดแล้วเป็นว่ เซ็กนี่แหละทุกอย่างเป่าว่างเซฟตี้เซฟตี้เหมือนเป็นย่างนี่พาร์ทพีแล้วทุกคนเนาะเข้ามาทางดานายังมีแล่ล่ายางเนาะยิงเข้ามานี่ยิงได้เห็นแล่ล่ายางเลยเนี่ยอันนี้เป็นยังอันนี้เป็นทั้งกะฟุยเป็นฟุยน้ำมันอ๋อฟุยน้ำมันเขาจะบล็อกเคยเห็นเลยบอกเลยว่าบลกเคยเห็นน้ำมันก็เคยเห็นใช่เลยหน้าแล้วก็มีครอบเนาะแต่ฟุยปกติเขาจะเป็นแบบนี้แต่ฟุยทีนี้จะเป็นฟุยครอบเนาะมีครอบยังมาต่อเลยทุกคนทางนั้นาเนี่ยนี่จะเป็นทั้งทั้งน้ำมัน ข้างน้ำมันคือส่วนใหญ่นี่ในแต่ก,ก่อนเนี่ยบอกเล่าบอกที่จริงคือคือกู้เองเลยก็โบเห็นแต่แท้เละคันโบมาน,นี่ก็คือจะโบเห็นเลยเลยว่าในอาวุธในการต่อสู้สงครามแต่ก่อนหรืออุปกรณ์ในการสมทัยตะกี้นะมัน,ม,นมันต้องประกอบมีมั้ยยังเดก็คือคำเเพเนย์บอกเลยว่าเข้ามาในก็เกือบเกือบเกือบครบทุกอยา่าง <c oughs> ในแมกระทั่งตกน้ำอันนี้ก็จะเป็นมว้วนม้วงห้ามมวกเล็กอันนี้เนาะอาจจะเป็นมวกเล็กมวกยางเนาะอันนี้มวกยางอันนี้ใส่มวกยางจะทั่มฟ กันฟุ้นแล้วมกเล็กใส่กันลุกลูกปืนถือว่ากันกระสุนเลยใช่ไหมในตอนนีมีมีตัวที่มันเป็นแบบอันารย์บอกเขายิงเหรอเออนี่จะเป็นตัวนี้ป่ะเขายิงยุนยันไรเขั้นะเขายิงอันนี้ทั้งจะมีไรุ่นในทั้งของเวียดนามทั้งของรัสเซียรวมทั้งซารเลยอยู่นี่บริเอณน USA เนาะ USA จะมีสลักซื้อของเขาใส่ นี่ทุกคนนี่อันนี้คือฝรั่งอันนี้คือเนาะอันนี้จะเป็นของฝรั่งโปรชาห์หยากแล้วทุกคนเนาะบอกเลยว่ามันซอกยาค่าหยากปันอยู่ในนี้รวมไม่มีให้เห็นเนาะโอ้ตีนยางอย่าเงี้ยมันอยู่อันนี้มันยังมาครบเทื้ยแต่ว่าจะเป็นสไตล์เป็นเขาเอิร์นมาเป็นคานมุมเป็นคานของฝรั่งซุดโปร์โชมาพี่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 ยิงจะเห็นแล่ลายยี่ห้อแล่ลายขันเลยทีโบเคยเห็นมาก่อนอะรูปรวมนี่อันนี้เป็นฟาร์มิงโก้เนาะกันว่าตัวคลาสสิกก็จะเป็นข้องไอร์แินด์อังกฤษอันนี้อ๋ออนี่เป็นข้อง ประเทศอังกฤษนะทุกคนไปเทศอังกฤษอันนี้เป็นข้องอที่ลักษณะข้องรัสเซียคือข้อมูลต่างๆเหล่านี้เนี่ยเอาเชือดเอาเอาเชือดเอาซอกมาแม่นอันไปบอกไปซื <c oughs> อ้อขาอคาบอกว่าข้องอังกฤษข้องรัสเซียมันยังเนาะแต่อันนี้จะเป็นข้องอินเดียเนาะเรื่งเฟรมมันกระตางนครับอ๋ออินเดีย<ร>มันจะ

เนาะก็คือว่าครบทุกอย่างอันนี้ก็จะเป็นตัวหม้อที่นกสนามเนาะใส่ขวกกินยิ่งต่างไอ้ตัวหม้อเนี่ยอืมอันนี้จะเป็นเป็นเหือเนาะอันนี้เป็นเหือเล็กอ๋อมีเหืออีกว่าเหือเล็กอันนี้่เหือเหือเล็กเลยโอ้อันนี้ได้ได้ทางได้มานี่อันนี้มาจากลองนำอู่แล้วอ๋ออันนี้นำอู่ลุงเลือกอยู่นำอู่ฮะเหืออันนี้เขาใส่แต่สมัยแต่ก่อนทางเขาบดีเด้เขาใส่น้ำอันขี้จักเมยน้ำคลอง ขึ้นมาแม่น้ำอูออืเพราะว่าแต่ก่อนแม่น้ำคลองกับแม่น้ำอูมันป้องกันได้เด้์แต่จุบันนี้เขาตันเขินเราไปบ่ได้บ่ยังแล้วก็จะมีแผ่นทีเนาะแผ่นทีเขิ้นสเก็ตวอลล์มันมีลาวเวียดนามกัมพูชีมันยังทีนะอันนี้จะมีอธิบายเนาะกันเข้ามานะแล้วก็มีแผ่นทีว่าเป็นยังทิมบนได้ไล่ที่สุดทิมทางใต้ทิมทางเนื้อน่ะมันจะมีไล่แบบเนาะอันนี้เนาะอันนี้เป็นยี่ห้ออนีรอันนี้เป็นกระเกต์แล้วแหละกระเกต์ลูกปืนลูกปืนต่างๆอันนี้ก็จะเป็นไอ้พวกนี้พวกเรรดิิิโอออเเเนนนาาาะพววก้ทยุสสื่ะ จะเป็นพวกนี้เนี่ยอันนี้นะอ๋อเนี่ยคนเนียเข้ามาแกๆเบิ่งเลยอันนี้นี่น่งบอกม่แหละไม่แหละเป็นวิทยุซื้อซ่านลักษณะแบบนี้เลยนะล,ลักษณะแบบซ่องคนซ่องคนเปรอะกระโถอ่ะพี่อีกตื้ม ทางนี้อีกเติมระบายห้วยนี่เลยเวลาเขาเหมันค่อนข้างรู้สึกริมันจะต้องแตงต้องแตงนี่จะเป็นอะไรเนาะเือมอกับแม่นเนาะหม้อกับแม่นจะเป็นมอค้างแหละระลักอะไรเป็นมอค้างซึ่งมันผับทุบได้มันง่ายเนาะเออผับพับได้อีกผับได้ผับได้เอออ๋อกรณีแบบพกผ่านี่เนาะพกผ่าไม่เละไม่เละผับได้อันนี้อันนี้จะมีสลักซื้อเนาะนี่ USA 1964นี่ยปีหกสิบสี่หกสิบส่งนี่มันีฮอดเกล็บเนาะนี่ถ้าผู้ใด คน้าห้างซะไหก่อนคน้าห้างซะไหก่อนอันนี้มันเรื่องอันนี้มันเสื้อบเอออันนี้มันท่งท่งเหรอท่งเขาใส่แต่ก่อนมีเกล็ดหน่ยส่งแบบซ้ำแบบอือโอ้กระส้มกับว่าสะส้มมาสิบกว่าปีแล้วทุกคนเนาะแมนก็ถือว่าครบอันนี้มันเรงอันนี้อันนี้มันอ่าขั้นวัยเทียเป็นตู้เย็นแหลมม่ออ๋อเป็นบอนเป็นบอนเก็บหารอาหารเอออาหารนี่ เอออันนั้นหัดเลยแหละจริงๆก็เกือบสมบูรณ์เลยนี่เนาะอุปกรณ์ก็สมบูรณ์เลยนี่ไงไซด้แต่หั่นเป็เวลามันกันเออไปขัดเอาสนิมออกอยหนึง่งกิมยวออกนี่นึงเนาะเวเอออเาล้วนะทุกคนอันนี้ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศทั้งหมดหรือว่าเป็นเรื่องราวั้งหมดอยู่ทีวีบ้านมันบ้านมันดาอันนี้จะเป็นสั้นนึงเราจะเลิ่กสั้นซองมีสั้นซองอีกติ่มเนาะอ่ะเดี๋ยวเขาจะพาทุกคนขึ้นไปเบิ่งสั้นซองเนาะว่ามันจะมีอย่างอีกติ่มเนาะมีเรื่องราวย่างที่น่าสนใจเนาะไปกันเลยโอเค ระวังหัวเด้อสันเถิงนี่ส่วนใหญ่เขาเน้นยงัง <laughs> สันเถิงนี่จะเบาเรื่องระเบิดแล้วเนาะ <c oughs> จะเบาเรื่อง, <c oughs> นนงการนำใช้ชีวิตของเขาในสมัยก่อนห้าสิบ <50 S 1> <c oughs> ปีก่อนบอลเรือร้อยปีก่อนประมาณนี้อืมแต่ว่ามันยังบสันสมุนร้อยเปอร์เซ็นต์เถื่อนเนาะแต่ว่ามันก็ถือว่ามีเจ็ดแปดสิเปอร์เซ็นต์ละมันเข้าๆเนาะ <c oughs> อันนี้ก็จะมาอันนี้จะเป็นเข้เอิ่นว่าอัน ตุกงไฟตุกงไฟตีไฟเนาะตีไฟตีไฟหลังจากนั้นก็จะเอาไปห็ดกงไฟเนาะอันนี้จะก็เป็นแอคเป็นบ้านเนาะแอคเป็นบ้านที่เขาใส่ไหนาไม่ยังนี่แหละกับคือเดี๋ยวนี้ก็คืออยากจะให้ทุกคนหงก็คือเดี๋ยวนี้เหมือนค่อนข้างที่จะเริ่มให้ไปห้ไปแล้วเนาะเพราะว่าโดยยุคที่มันทันสมัยแลวก็ไหนานี่กับก็แบบบูได้ใส่ขวบแล้วมันบอกใส่รถทั้งใส่รถไถรถย่งเป็นทีมหัวแล้วพวกนี้มันก็จะคอยเลื่อนให้ไปเทอหน่เน้อยแต่ว่าทาง ทางบ้านบรรดากอะได้เก็บสะสมเอาไว้แม่นทีมงานเลยเก็บมานี่ทางหน้านี้เฮือนครัวเครื่องอุปกรณ์ต่างๆนี่อบสุกมาเลยนี่มันจะมีนะมันจะมีคู่เล็กเนาะคู่เล็กอ่านี่คู่เล็กตะกี้คู่กันน่าจะได้ไซด์อยู่แต่กอนมันก็มีตะครุ่งนี่แหละนะเออไปตักยี่แคมน้ำหมดแล้วมาน้ำบ้าเขาแล้วตัวนะเฮาแท้ตักแต่น้ำอู่หล้วก็จะมีกาน้ำเนาะมีถ้วยเทียบไซดแต่ก่อนอ่ะเฮาจะดีไอไวจากเซตระเบิดเนาะอันนี้เป็นถ้วยทียบจากเซตระเบิดเนี่ยมาพี่เลยมาเบิ่งไกลลๆเพย ช่วยน,นี่ฮะก็จะเป็นช่วยเฮ็ดจักเซนลาเบิร์ตเนาะเป็นเซนลาเบิร์นบวงกับบวงเฮ็ดจักเซนลาเบิร์ตจองกับจองเฮ็ดจักเซนลาเบิร์ตเนาะพวกนี้นะใส่ย้อนยุคก,กว่านั้นเลยสมุทรล์รุ่นของฝรั่งนี่ก็พันพันเก้าร้อยเอ่อห้าสิบป่ายคนเลยอันนี้จะเป็นฮิ่ที่ของฝรั่งมาแล้วใต่ท<อ>ี่จะบ,บวงเนาะเขราะว่าบวงอุแอ็ดอุแอ็ดเป็นภาษาฝรั่งก็คือ U.S.A เนาะอุยเมนตัวยเลยเอสมันตูเอสเนาะเดี๋ยวให้ทุกคนเบิ่งทางด้านนี้เนาะเนี่ยตะกองเขาขึ้นทางด้านถึกหนึ่ง จะเห็นว่าเนี่จะเป็นโคมงทรงโคมงท่งที่โคมงส่งพาบีเข้าตะกี้ก็คือใส่แปมมือเดียวกันซูบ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 ลมเข้าไปอ่าอัดลมอันเกิดเข้าไปแล้วอะไรมันก็จะฮวงคือเดี๋ยวนี้คันท่าแท้เดี๋ยวนี้คันท่าอกซือที่มาเป็นรุ่นใหม่เนี่ยคือจีบเฮนมีแล้วนะมันก็บุกคอยโบเฮนเหรอมีแล้วเนาะโบเฮนอันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นพวกสาส้มเขาจะอาสาส้มอันนี้เขาในแมนแตอามาตาบ้านเขานี่แหละแมนบ่อามาตาบ้านเขาเลยเนี่ยทุกคนอันนี้ก็จะเป็นคขกเนาะ ท,ท่านท้าเอาดีเนี่ยจะเป็นโคกไม้โคกไม้ตะก้อนในการตำเจียวอันนี้กับส่จักฮินเนาะเปลี่ยนมาเป็นซากเนแต่ว่าฮุบห้างมันก็นได้อยู่เนาะอันนี้เนาะใส <laughs> ่ได้อยู่ใส่ได้อยู่อ่าเคอันนี้เทปเซตเทปนัป <laughs> ่นแหละ แต่ก่อนเว้ยผู้ได,ด้มีอันนี้ที่ว่าเอเอไม่ธรรมดานุสรณ์ก้อนอะไรคัด <c oughs> เ,เ <c oughs> พ่ได้มีอันนี้เออนอกากที่ว <c oughs> ่ารวบรวมให้เขาให้เขาได้คิดถึงบรรยากาศเก่าๆเนาะความทรงจำแต่ก่อนก็นถือว่าขึ้นมาทางนั้นนี่ก็เสื้อวหลายๆคนผู้ได้ทีขึ้นมาพี่ก็อาจจะได้ คิดถึงเรื่องราวต่างเนาะลาทุกคนเื่อว่ากูดได้ผ่าตัวทุกคนมาในสถานที่บอกเลยว่าสลหรับทานได้ที่ว่ามักเรื่องกันท่องเที่ยวหนึ่งทางด้านประวัติศาสตร์และการทางธรรมศาสตร์และก็ความเงียบสงบก็ที่ว่าสถานที่นี้ก็สามารถที่จะตอบโจทย์ให้ทุกทุกคนได้เนาะเพราะว่าบ้านมารดาคือเฮาเบิงทางด้านนอกเนี่ยก็คือเป็นหุบทรงเฮหินธรรมดาทั่วไปแต่เวลาเข้าไปทางด้านในนี้ที่ว่ามีเรื่องไร่เหล่าสตอรี่และลายยางโดยเฉพาะก็เมนจะได้เห็นเกี่ยวกับวัตถุระเบิดที่ล่่งเลื่อต่างเนาะก็เห็นให้กูได้คิด เชนว่าในสมัยก่อนน่ะประเทศลากวก็เคยจะเป็นหนึ่งในประเทศที่ได้หับปว่วมเสียหายโดยได้พ้นกระทบจากระเบิดที่ได้พอสมควรเนาะเพราะว่าเขาเห็นอุปกรณ์ต่างๆลูกระเบิดแมกะทั่งเครื่องขับสซในสมัยสงครามนี่รวมอยู่ที่บานบันดานี้จากสิ่งที่บุเคยเห็นก็ได้เห็นเนาะแล้วก็นอกจากนั้นก็คือสิ่งที่เ็ให้กูประทับใจได้ในสุดหนื่นก็คือว่าบรรดาเครื่องข้องสซต่างๆที่ เฮาเกิดบทวงบทันเขาก็จะได้เห็นแลก็ได้รับู้ว่าเออในสมัยก่อนเขาจะเด้ใส่อุปกรณ์หรือว่าใส่ย่างแด่เนาะเรื่องครัออวเฮือนวิธีชีวิตสมัยก่อนม้กระทั่งรถยานพานนะก็คือรถที่ที่เฮาเห็นเนก็ถือว่ารวบ,บรวมวันนี้เขาได้รับู้แล้วก็เป็นข้อมูลที่ดีเลยเนาะนั้นฝากไว้ทุกคนใ,นใครที่วันเด้มาเมือง่อยก็สามารถที่จะมาได้ที่บ้านมันดาน,นันเองเนาะกับบรรยากาศที่ค่อนข้างดีเนาะเป็นเฮือนที่ตั้งอยู่กลางผูเข้าอ,อมหอบไปด้วย บรรดาผูสู้งสันต่างๆแล้ะกันบรรยากาศค่อนข้างที่จะเย็นสบายเนาะใน่วงนี้ก็ถือว่ามีลมผัดอยู่ตลอดเวลาเนะะาะฝล้าวัทุกคนกันแล้วกันเนาะ เอาทุกคนถือว่าทั้งวันนี้พวกเขาได้ครับเ่วยวกับเรื่องราวข้องบันบ่นนะจริงนะขอไม่ที่ทางเฟื้อต้องการถี่อยากจะต,ตีความให้พวกเขาเนยหงก็คือเป็นบอลจุดรวมเรื่องเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆนอกเหตุการณ์ที่ผ่านมาเปรียบคือกับอ,อยู่ในนี้ก็คือคล้ายๆเป็นแม่ผู้หนึง่งที่เขาเข้ามาเหาจะรับุู้เรื่องราวการซิบซ่อนจักอุปกรณ์เสียงเครื่องค้องสายต่างๆโดยที่มันเล่าโดย สภาพการที่ผ่านเวลาของมันเองเนะฮะแมนโอ้โหเนาะเรื่องราว <Man. S 2> ต่างๆกัเนเองนะทุกคนกับพี่ที่ว่าต้องการอยากจะมาศึกษาห้าข้อมูลทางนี้ทางพี่เขาก็ได้สนองให้อยู่ปะแมนแมนสนองให้อยู่ติดต่อมาแล้วก็ให้สนองให้แม่่อาทุกคนถ้าได้มานี่กส็สามารถติดต่อได้เนาะทางผมบริษัททัวร์เขามีซีว่ายังได้เนาะน้องเคียวเอ็กซ์เพเรียนทัวร์มาเข้ามาจะอยู่ทางฝักบ้านสุหุ่นแมนข้ามขั้วมาประมาณ150เมตรนอกจากนั้น ก็จะมียังอีกติมบริการของเขาก็จะมีเขาจะมีแคมปิ้งผ้าแดงเนาะแล้วก็เมื่อคายเหือคายาคิงไบคิงแล้วก็ไปนอนโฮมสเตย์กับมูบานโอ้โหไสไปจนปลายเอ็มเจห้ามพลาดแน่นอนกําลังจีเปิดร็อกแคมปิ้งเนาะอ่าอกตไกลนี่แหละแต่ว่ากําลังอันนนั้อยู่กําลังก็รู้ใช่แล้วทุกคนสําหรับคลิปในครั้งนี้ก็ถือว่าจบลงเพย์ตอนนี้เนาะขอขอบใจทุกท่านที่ได้เข้ามาติดตามชมนะฮะว่ามาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และการกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจิงเตือนเพื่อจะไมไ่พลาดคลิปต่างๆที่สองบํารุงโลกของกูได,ด้วยหน่อสัหรับววันนี้กูแล้วก็คขมเฟื่องนนะ้ะขอลาไปก่อนนะสบายดีสบายดีส,ยดสวัสดีครับ <laughs>